ผมจะ คลายข้อคอรหาที่ว่าเหยินเกียร์ว่าวเหยินเกียร์ว่าวจริงๆ
มาลุ้นเวลาของช่างเฮงนะครับ เรียบร้อยครับผมเกียร์ว่าว
ไอ้เหยินเกียวว่าว
ไอเย็นเกียร์ว่าว
ไอ้เหยินเกียร์ว่าว
เยื่นเกียร์ว่าว
ไอ้เหยินว่าวเกียร์
ไอเย็นเกียร์ว่าว ไอเหยินว่าวเกียร์
ไอเอ็มเกียร์ว่าวเซ็งเลย
ไอเหยินเกียร์ว่าว
เฮ้ยอะไรวะ
ตอนนี้ไปรุ่น หลังจากเอ็มซิ่งผมโดนประนามมา โดนประนามไปทั่วสาธิตแล้วว่าไอ้เหยินเกียร์ว่าวเดี๋ยววันนี้มันจะพามาดูเนี่ย พิกัดสิบวิเนี่ยว่าแต่ว่าไปอกหักที่หาดใหญ่มามันเกิดอะไรขึ้น เกิดจากเครื่องหรือเกิดจากไอ้เหยินมา ไปดูกัน เหี้ยแอนเลย กาวดีจัด เป็นความลับทางราชการ อยู่ดี อยู่ดี ก็ยังคงลื่นอยู่หรือว่าเหยียดเกียร์ว่าวจริงๆวะ ไปดูต่อ นี่วัยรุ่นเขาเวียนสุพรรณนะไง ยังตรงอยู่อ่ะ ตรงเป๊ะอ่ะ มันก็ไม่น่าเกี่ยวกับฝั่งนี้นะ ค่อยๆตรวจไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็รู้ถ้าสรุปไม่มีอะไรแสดงว่าไอ้เหยินว่าว ท่านป่ะเครื่องนี้มันก็ดีนะเพื่อนๆเห็นป่ะดูถ่านเล็กๆสนใจติดต่อได้ที่เพจวัยรุ่นป้ายเหลืองเฮงสุพรรณ โอ้ เป็นไง ขาไม่แข็งแล้วจะแรงได้ไงวะที่ก่อ ทำรถขาต้องแข็งแรงก่อนนี่แบบผ่าสดๆเลยเนี่ย แต่จะแข่งกันตรงเป๊ะเลย บางทีเนี่ยบางคนที่หยอดกาวล็อกไทล็อกเกียร์ไว้ครับแล้วการที่มันจะมาตีเวทตั้งตั้งตั้งให้ออกอ่ะผมแนะนำเครื่องมืออย่างหนึ่งซึ่งเป็นเครื่องมือแบบ basic basic ไปซื้อตามร้านอะไรได้เลย สามขา เวลาไล่เวทถอดเข้าถอดออกอ่ะเขาเหวี่ยงมันจะไม่ช้ำ นี่ นะ ง่ายๆ บอกแล้วว่าคาร์ดเฮดทูเอาอยู่ไปไง ไม่มีอะไรวะที่ก่อ คราวนี้ด่านสุดท้ายแล้วถ้าถอดซ้ายถอดขวาแล้วไม่มีอะไรเลยนะไอ้เหยินกูฝากบอกไว้เลยว่า มึงจะโดนประนามว่าไอ้เหยินเกียร์ว่าวต่อไป หลังจากที่เพื่อนๆลุ้นกันมาว่าให้ผ่าหมดแล้วเนี่ย ไอ้เหยินมัน มันน่าจะเกียร์ว่าวอ่ะผมดูแล้วเนี่ยนะ นี่มึงดึงมาห่มเหรอชู่นี่มึงดึงมาห่มเหรอ น่าจะเกียร์ว่าวเพราะมันไม่มีอะไรแล้วอ่ะเขาเหวี่ยงผมนี่ตรงเป๊ะอ่ะที่โก ท้ายก็เหลือนี่แล้ว ชุดเกียร์ระดับสิบวิ สำหรับรถชักยาวนะครับจะบอกให้ ผมจะ คลายข้อคอรหาที่ว่าเหยินเกียร์ว่าวเหยินเกียร์ว่าวจริงๆแล้ววันนั้นนะครับถ้าใครดูคลิปดีๆไอ้เหยินไม่ได้เกียร์ว่าว ไอ้หวนเหยินมันเหยียบเกียร์สี่แล้วลูกมันกำลังเดินแต่ว่าด้วยพื้น track ที่มันกระโดดครับแล้วก็ ด้วยหลายๆอย่างแล้วกัน สิ่งที่มันออกมาก็คืออย่างนี้ที่เกิด เกียร์สี่แตก จริงๆแล้วเนี่ยรถชักยาวเนี่ยนะครับหลายๆคนก็ มองข้ามเรื่องการกึงเกียร์กึงเกียร์ให้พ้นกึงเกียร์ให้พ้นจริงก็ต้องถูกแล้วครับ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นน่ะ พ้นแล้วบางทีเนี่ย ถ้าชักยาวมากๆนะมันก็ต้องระวังเรื่องพื้นที่ในการ การที่เกียร์มันจะทำงานเนี่ยชุดนี้ไหนดูดิให้ดูก็จะจะเลย ครับก็เดี๋ยววันหลังผมทำคลิปประกอบเครื่องชักเจ็ดชักแปดนะชักเก้าให้ดูแล้วกันว่ามันต้องกึงเกียร์ประมาณไหนนี่คือแบบว่าด้วยความระวังแล้วแต่ด้วยพื้น track ที่มันกระโดดแล้วก็รอบแรกเกียร์ไม่เข้าด้วยก็เป็นมันเป็นการสึกหรอครับเพราะว่าเกียร์ชุดเนี้ยมันใช้มาตั้งแต่แข่งบุรีรัมย์ที่วิ่ง สิบจุดเก้าเก้าเจ็ด แล้ว นะแต่ก็ไปหาดใหญ่มาก็ด้วยพื้นนะครับก็ เป็นแบบเนี้ย ก็ถ้าวันนี้ ผ่าเครื่องตัวแรงให้ดูเลยนะว่า มันมีอะไรบ้างอาจจะไม่ได้อาจจะไม่ได้เปิดเผยหมดอ่ะแต่ว่ามันก็น่าจะเป็น guideline ของ คนทำรถได้นะครับ แล้วก็เขาเหวี่ยงอ่ะผมยังเน้นย้ำว่า โตเท่ากัน ชักเท่ากันแต่จุดตกน้ำหนักและการ balance อ่ะ มันเป็นสูตรของทางร้านแน่นอนนะครับแล้วก็ออกจากรถแข่งมาเนี่ยน้ำมันเครื่องเกิดเนี่ยมันก็ยังตรงเป๊ะ นะครับก็ฝากไว้ด้วยขาไม่แข็งจะแรงได้ไงนะครับ กับพวกคนที่เรียนสิบสามหลักจะรู้รู้จักการรักษาเขาอย่างดีมากนะก็วันนี้มาไขข้อคอรหาฟันร้ายของไอเอ็มเหยินว่าไอเหยินเกียร์ว่าวจริงๆแล้วไม่ได้เกียร์ว่าวครับนักแข่งทำเต็มที่แล้วแล้วก็ขี่ครบแล้วแต่ว่า มันก็มีอุบัติเหตุจากชิ้นส่วนนะครับคลิปนี้ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะแล้วใครที่คิดว่าเหยินเกียร์ว่าวเหยินเกียร์ว่าววันนี้มาไข มาแก้มนทินให้น้องมาแล้วนะก็ ฝากติดตามกับเจ้าเขียว limited คันนี้ด้วยที่เป็นสถิติ สิบจุดเก้าเก้าเจ็ด เนี่ยเร็วที่สุดในรุ่นนี้แล้วตลอหลักเดิมนะครับกับสถิติการแข่งขัน ก็เดี๋ยวมาทำรีวิวจะจ่ายให้ดูว่า สิบจุดเก้าเก้าเจ็ด อ่ะมันมีอะไรบ้างวันนี้เอาแค่นี้ก่อนกับไอ้เหยินว่าวเกียร์สวัสดีครับ